namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาน สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย ท่านพุทธศาสนิกชนผู้เจริญทั้งหลาย โอกาสต่อไปนี้ เป็นเวลาที่จะได้บรรยายธรรม และจะได้ฟังธรรม ซึ่งธรรมะอันนี้เป็นคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา ยอมรับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระบรมศาสดา เราชอบใจในธรรมะคำสอนของพระองค์ท่าน เพราะคำสอนของพระองค์ท่าน สอนให้มนุษย์เรามีความรักกัน ที่ว่าพระองค์สอนให้เรามีความรักกัน ก็เพราะเหตุว่าในเบื้องต้น ท่านก็สอนให้เรารับศีลห้าสมาทานศีลห้ารักษาศีลห้า อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น ของการทำความดีในพระพุทธศาสนา ขณะที่เราตั้งใจ และกล่าวคำปฏิญญาณถึงพระองค์ท่านว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ซึ่งหมายความว่า ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก ถ้าสมมติว่าพระองค์จะถามเราว่า พวกท่านจะเอาจริงหรือ ถ้าเราตอบว่าเอาจริง ปฏิบัติตามกฎระเบียบของเราได้ไหมปฏิบัติตามข้อบังคับของเราได้ไหม ข้อบังคับของพระองค์ท่านคืออะไร ข้อบังคับของเราก็คือศีลห้า ที่ได้สมาทานมาแล้วนั้น ถ้าใครบอกว่า ปฏิบัติไม่ได้ พระองค์ก็จะต้องตอบว่าช่วยไม่ได้เหมือนกัน ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเล่า ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าจุดเริ่มของการสร้างความดีในพระพุทธศาสนานี่ เราจะต้องขึ้นต้นด้วยศีลห้า ภาษิตบทที่ว่าสัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวงนี่ ก็หมายถึง การไม่ทำบาปตามกฎของศีลห้านั่นเอง ถ้าท่านจะถามว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงให้รักษาศีลห้า คำตอบก็คือว่า หนึ่ง พระพุทธเจ้าต้องการให้มนุษย์มีความรักกัน ในเมื่อมีความรักกัน ก็กลายเป็นคุณธรรมประกันความปลอดภัยของสังคม คือป้องกันไม่ให้มนุษย์ฆ่ากันนั่นเอง ที่ถ้าเราจะมาพิจารณาอย่างนี้เราจะมองเห็นผลประโยชน์ของการรักษาศีลห้า พ่อบ้านแม่เรือนถ้าไม่มีศีลห้าต่อกัน ครอบครัวก็แตก อย่างที่เราโลเห็นกันมาเพราะไม่มีศีลห้า สังคมจะวุ่นวายก็เพราะขาดศีลห้า เพราะฉะนั้นศีลห้าประการนี้จึงเป็นคุณธรรมประกันความปลอดภัยของสังคม การรักษาศีลอย่าไปมุ่งเอาแต่สวรรค์เอานิพพานเพียงอย่างเดียว ต้องมองถึงผลประโยชน์ในปัจจุบันนี้ด้วย เราจึงจะเข้าใจความหมายในคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างดี และประการต่อไป ศีลห้าเป็นการตัดทอนผลเพิ่มของบาปกรรม การทำบาปทำกรรมที่พวกญาติโยมพากันกลัวกลัวอยู่นั่น ที่ว่าทำแล้วเป็นบาปทันที มีแต่ละเมิดศีลห้าเท่านั้น ถ้าใครรักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีก็ได้ชื่อว่าตัดทอนผลเพิ่มของบาป บาปที่ทำมาแต่เมื่อวานนี่วันนี้ไม่ทำและวันต่อๆไป บาปของเก่ามันก็ยังอยู่นั่นแหละ มันไม่หมดไปไหน จนกว่าเราจะได้ชดใช้ให้หมดสิ้นไป แต่ไม่เป็นไร เมื่อเรางดเว้นทำบาปกรรมอันนั้นโดยเด็ดขาดแล้ว เรารักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นรอบแล้วก็หลายหลายปี ความดีที่เราสะสมเอาไว้ในจิตนั่นมันมีพลังงานเพิ่มขึ้นทุกที ในที่สุดจิตของเรามันจะไปอบอุ่นอยู่กับความดีที่เราทำ โอกาสที่มันจะคิดถึงบาปเบื้องหลังนั้นมันก็ลืมไป เพราะว่าจิตมันมาบันเทิงอยู่กับความดีในปัจจุบันก็มีแต่มุ่งหน้าทำความดีต่อไป ทีนี้ถ้าใครกลัวบาปกลัวกรรมที่มันจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ให้ยึดมั่นในศีลห้าข้อ ทีนี้ประการต่อไป ในเมื่อเรารักษาศีลห้าข้อได้แล้วก็เป็นอุบายบั่นทอนกำลังของกิเลส กิเลสที่มีอยู่ในใจนั่นโลภโกรธหลงเรามีกันทุกคน แต่ว่าการที่จะไปละนี่ รู้สึกว่ามันจะลำบากเหมือนกัน เพราะการละกิเลสมันเป็นของยากมันจึงเป็นภาระจำยอม จำยอมที่ให้กิเลสมันข่มหัวใจอยู่นั่นแหละ ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นเราจะทำอย่างไร เมื่อมันเป็นเช่นนั้นเราพยายามละมันก็ละไม่ได้ ทำอย่างไรมันก็ละไม่ได้ เพราะธรรมชาติของกิเลสมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปตั้งใจละเอาละเอา เหมือนเราเดินมาในสนามหลวงเนี่ยไปเหยียบขี้โคลนเข้าแล้วไปล้างน้ำให้มันสะอาดอย่างนั้นมันไม่ได้ เราต้องพยายามฝึกฝนอบรมความดีให้มันมากๆขึ้น กิเลสมันจึงจะพ่ายแพ้ไปเอง ในทางปฏิบัติก็คือว่า ถ้าใครมีกิเลสโลภโกรธหลงอยู่ในใจ ก็พยายามดูใจตัวเองให้มันรู้ว่าเรามี ในเมื่อเรารู้ว่าเรามีเรายอมรับสภาพความจริงว่าเรามีกิเลสโลภโกรธหลง ทีนี้ในเมื่อรู้ว่าเรามีแล้ว พยายาม คิดหาทางที่จะเอาประโยชน์จากมันให้ได้ จะไปเอากิเลสจะเอาผลประโยชน์จากกิเลสโลภโกรธหลงได้อย่างไร มันก็ไม่ยาก เอาไว้ให้มันคอยกระตุ้นเตือนใจให้เกิดความทะเยอทะยาน ในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น อย่าโจมมานั่ง ฟังเทศกันอยู่นี่ ก็เพราะความอยากคือความโลภนั่นเองมันกระตุ้นเตือนให้มาเพราะอยากได้คุณธรรมอยากฟังเทศ อยากได้ข้อวัดปฏิบัติอยากได้ความรู้ในธรรมะคำสอน เพราะความโลภมันกระตุ้นให้เรามา ในเมื่อความโลภมันกระตุ้นให้มาฟังธรรมมารับศีลฟังธรรมเนี่ย จะมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นมันก็มีแต่ความดี ดังนั้นในเมื่อกิเลสมีอยู่ในใจของเราเนี่ย เราพยายามใช้ให้มันเกิดประโยชน์โดยความเป็นธรรม โดยไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ตัวเองและคนอื่น อาศัยศีลห้าข้อเป็นขอบเขต
พยายามรัก
แล้วเราพยายามแสวงหาผลประโยชน์แสวงหาคุณธรรมอยู่ในขอบเขต การกระทำใดๆที่ไม่ผิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่ง ทำลงไปพระพุทธเจ้าท่านไม่ตำหนิ และโทษที่จะพึงเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นก็ไม่มี อย่างดีใครมีความโลภ มันแสวงหาทรัพย์สมบัติร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี จะลำบากอยู่หน่อยก็แต่การบริหารรักษาเท่านั้น แต่ก็ไม่เป็นโทษเป็นบาปเป็นกรรมอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นศีลห้าประการนี้จึงเป็นขอบเขตของการใช้กิเลสให้เกิดประโยชน์โดยความเป็นธรรม สิ่งที่มนุษย์ ต้องการและปรารถนาในสังคมของโลกนี้ มันมีอยู่เพียงห้าอย่างเท่านั้น หนึ่ง ความมีลาภ สอง ความมียศ สาม สรรเสริญ สี่ ความสุข ห้า อำนาจ ถามใครปฏิเสธไม่ได้สักคน เพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการโดยกฎธรรมชาติ แล้วแต่ละบุคคลมีสิทธิเสรีภาพในการแสวงหาสิ่งเหล่านี้ ในทางศาสนา ท่านก็ต้นเตือนว่าใครจะแสวงหาผลประโยชน์ดังกล่าวก็ควรจะมีขอบเขต ขอบเขตมันก็คือศีลห้าอีกนั่นแหละ ในเมื่อแสวงหามาได้พระพุทธเจ้ายังสอนให้สร้างความดีกับเพื่อนบ้าน เพื่ออย่าเอาสิ่งเหล่านี้ไปเป็นเครื่องมือสร้างความไม่ดีให้ชาวบ้านเขาเกลียดขี้หน้า เอาผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นคือลาภยศสรรเสริญสุขและอำนาจเนี่ย ไปสร้างความดีให้ชาวบ้านเขารัก ในเมื่อเราสร้างแต่ความดีสร้างแต่ความดี ไปอยู่ไหนอยู่ไหนก็สบายใจ จะไปป่าก็สบายใจอยู่ในกรุงก็สบายใจมานั่งฟังเทศน์ก็ไม่ต้องหวาดระแวง ไม่ต้องมีมือปืนมาคอยคุ้มกันและไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมารักษา เพราะอะไรเพราะเรามีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีนี่ แสวงหาผลประโยชน์ก็ไม่กระทบกระเทือนใคร ได้มาแล้วก็สร้างแต่ความดีไม่ได้เอาสิ่งเหล่านี้ไปเป็นเครื่องมือสร้างความไม่ดีให้เขาเกลียด เพราะฉะนั้นศีลห้าประการนี้จึงเป็นขอบเขตของการใช้กิเลสให้เกิดประโยชน์โดยความเป็นธรรม ประการสุดท้าย ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม อาตมาว่าศีลห้าข้อนี้แหละ เป็นธรรมะที่เป็นมูลฐานให้เกิดระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย ทำไม ท่านคงทราบดีแล้วว่าหัวใจประชาธิปไตยอยู่ที่การเคารพสิทธิมนุษยชน ผู้ใดมีศีลห้าเคารพทุกสิทธิ แม้แต่มดแมง เราปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่ตามธรรมชาติของเขาเราไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนไม่ข่มเหงไม่รังแก มันก็เป็นการเคารพสิทธิ หนักใจไหมถ้าเผื่อว่าเราจะมีศีลห้า แม่บ้านบางท่านก็อาจจะหนักใจว่าเราจะต้องฆ่าสัตว์ประกอบอาหารเลี้ยงชีวิต แต่หลวงพ่อท่านก็มาสอนให้รักษาศีลห้า สามีลูกเราจะได้ทานอะไรเนาะ ไม่มีโอกาสที่จะฆ่าเป็ดฆ่าไก่ประกอบอาหาร ของอร่อยอร่อยก็ไม่ได้ทานแล้ว อย่าไปหนักใจ ถ้าหากอยากจะมีศีลห้ากับเขาบ้าง ก็ให้ตั้งปณิธานเอาไว้ในใจให้แน่วแน่ว่า ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ฉันจะไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนไม่ข่มเหงไม่รังแก โดยที่สุดไม่อิจฉาตาร้อน ใครมีความจำเป็นจะฆ่าสัตว์ประกอบอาหารเชิญตามสบายแต่ว่ามนุษย์อย่าไปแตะต้อง ให้รักษาให้มันเคร่งเคร่งในระดับมนุษย์ ทีนี้ในเมื่อเราเคร่งในระดับมนุษย์ความเมตตาปราณีมันจะเพิ่มขึ้นมาเอง เมื่อความเมตตาปราณีมันเพิ่มมากขึ้น โดยที่สุดแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็จะฆ่าไม่ได้ ท่านสงสัยไหม บาปที่เกิดจากศีลห้านั้น เกิดจากการละเมิดศีลห้านั้นใครเป็นผู้แต่ง เป็นผู้สร้างตัวบาปขึ้นมา ไม่มีมันเป็นกฎธรรมชาติ พระพุทธเจ้าของเราอย่างดีก็เพียงแค่รู้ ว่าการฆ่าสัตว์มันเป็นบาป ขโมยทรัพย์เขามันเป็นบาป ข่มเหงน้ำใจกาเมสุมิจฉาจารมันเป็นบาปโกหกหลอกลวงเขา ให้เขาเสียทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงมันเป็นบาป ดื่มน้ำดองของเมามันเป็นบาปเพราะมันไปเพิ่มความเสียสติให้มากขึ้น ซึ่งโดยปกติคนเรา มีการเสียสติเป็นเดิมพันอยู่แล้วคนละ 25% เป็นอย่างต่ำแต่เมื่อเราไปเพิ่มสิ่งที่จะทำให้ประสาทมันฟั่นเฟือน สติมันก็ยิ่งเลอะเลือนไปใหญ่ จากต้นชนปลายไม่ถูก บาปทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นกฎธรรมชาติ ท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะไปเผลอไปว่าตำหนิพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี่สอนอะไรก็มีแต่บาปมีแต่บาป อย่าไปตำหนิมันบาป พระพุทธเจ้ารู้แล้วว่าทำสิ่งนี้มันเป็นบาป ท่านเมตตาสงสารพวกเรา ท่านก็มาแนะนำพร่ำสอนให้เรางดเว้น ทีนี้บาปตามกฎแห่งศีลห้าเนี่ย ใครจะนับถือศาสนาพุทธก็ตาม ไม่นับถือศาสนาพุทธก็ตาม หรือใครไม่มีศาสนาก็ตาม หรือโดยที่สุดแม้สัตว์เดรัจฉานทำต่อกัน ก็ไม่มีการยกเว้น เพราะมันเป็นบาปตามธรรมชาติจริงๆ พระพุทธเจ้าอย่างดีก็เพียงแค่รู้ เพราะฉะนั้นศีลห้านี้ท่านจึงยกให้เป็นมนุษยธรรม ที่ว่าเป็นมนุษยธรรมก็ว่าเป็นเพราะว่าเป็นคุณธรรมปรับพื้นฐานความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ ถ้าใครมีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วก็เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ ท่านแน่ใจไหม ว่าท่านจะมีความเป็นมนุษย์สมบูรณ์ทุกขณะจิตทุกลมหายใจ ไม่แน่นัก อยากรู้ไหม ถ้าอยากจะรู้ก็ต้อง จะว่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นนี่ต้องขอโทษท่านทั้งหลายก่อนนะ เพราะว่าสำนวนบางแห่งมันอาจจะกระทบกระเทือนความรู้สึก ถ้าจะฟังก็ฟังกันอย่างนี้ ในขณะใด ที่ใจของเรามันเกิดความโหดเหี้ยม อยากจะทำอะไรโดยละเมิดศีลห้าข้อนั่นแหละ อยากฆ่าใครฆ่าอยากด่าใครด่าอยากลักฉกขโมยข่มเหงรังแกใครทำไปตามความตามอำเภอใจตัวเองโดยไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของคนอื่น และไม่ได้นึกถึงศีลธรรมและกฎหมายปกครองบ้านเมือง ขอโทษ ในขณะนั้นกายของเราเป็นมนุษย์แต่ใจเราเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่าโกรธนะ ที่พูดความจริงจนเกินไป แต่ในขณะใดจิตใจของเราเนี่ย มันมีความละอายบาป สะดุ้งกลัวต่อบาปไม่กล้าทำบาปทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง คือไม่ละเมิดศีลห้าข้อนั่นเอง ในขณะนั้นกายของเราเป็นมนุษย์แต่ใจของเราเป็นเทวดา ไม่ต้องไปคอยเป็นเทวดาเมื่อตายไปแล้วเรา ปรับใจให้มันเป็นเทวดาซะตั้งแต่ ที่ยังเป็นมนุษย์นี่ เราจะได้ความแน่ใจว่าตายไปมันจะได้เป็นเทวดาจริงๆถ้าไปหวังแต่จะเป็นเทวดาในชาติหน้าภพหน้ามันเสี่ยง เพราะงั้นต้องพยายามทำใจให้เป็นเทวดาให้มีหิริมีโอตตัปปะ มีความอายบาปสะดุ้งกลัวต่อบาปไม่ละเมิดศีลห้าข้อหรือไม่ละเมิดกฎหมายปกครองบ้านเมือง กลายเป็นมนุษย์ใจเราก็เป็นเทวดาเท่านั้นเอง ทีนี้ในขณะใดจิตใจของเรานี่ มีความเมตตาปราณีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ เห็นอกเขาอกเรา ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันในขณะนั้นกายของเราเป็นมนุษย์แต่ใจเราเป็นเทว ก็เป็นมนุษย์ แต่ในขณะใดที่ใจของเรานี่มันเหนื่อยหน่ายท้อแท้ไม่เอาไหนประโยชน์ตนก็ไม่เอาประโยชน์ท่านก็ไม่แลเหลียว ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าปราศจากประโยชน์ ในขณะนั้นใจกายของเราเป็นมนุษย์แต่ใจของเราเป็นเปรต เปรตแปลว่าละทิ้งสิ่งทั้งปวงละประโยชน์ทั้งปวง นี่เป็นหลักที่เราจะต้องยึดเป็นหลักพิจารณาตัวเองอยู่เสมอ เมื่อเรามีสติพิจารณาดูความเป็นของเราอย่างนี้เราก็รู้ความจริงของเราเอง เมื่อรู้ความจริงของเราเองอะไรมันขาดตกบกพร่องเราจะได้แก้ไขที่ตัวเอง กายกับใจนั่นแหละเป็นหลักของการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติงดเว้นความบาปตามกฎของศีลห้า ก็ได้ชื่อว่า ละบาป ได้ในพุทธภาษิตที่ว่าสัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวง ทีนี้ถ้าหากว่าเรามาละบาปทั้งปวงได้โดยเด็ดขาดดังที่กล่าวแล้ว กุศลโสปสัมปทา ก็ได้ชื่อว่ายังกุศลให้ถึงพร้อม ที่ดูแล้วมันก็ง่ายๆกันอย่างนี้ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เป็นหลักวิธีการรักษาศีล และหลักวิธีการใช้กิเลสให้เกิดประโยชน์โดยความเป็นธรรม ต่อไปนี้เรามาคุยกันเรื่องสมาธิกันดูบ้าง เพราะว่าในสมัยปัจจุบันนี้ประชาชนพุทธบริษัทสนใจในการทำสมาธิ และวิธีการทำสมาธิก็มีหลายแบบหลายอย่าง นั่นอย่าไปสนใจแต่ละแบบแต่ละอย่างนั้นถูกต้องหมด ไม่มีอะไรผิด แต่ถ้าว่าเราไปยึดวิธีการมากเกินไปมันอาจจะผิดพลาดบ้างก็ได้ วิธีการทำสมาธิอื่นๆนั้น อาตมาจะไม่ขอนำมากล่าว จะขอกระตุ้นเตือนให้ท่านทั้งหลายลองไปฟื้นฟูพุทธประวัติ ที่เราเคยอ่านเคยเรียนกันมาแล้วแต่เบื้องต้น เกี่ยวกับการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทราบแล้วไม่ใช่หรือว่า ตอนที่ท่านชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวดในตอนแรก ได้ไปบำเพ็ญเพียรและศึกษาสมาธิในสำนักอาราธดาบสและอุทกดาบส เรียนซะจนจบหลักสูตร แล้วก็ทำได้เก่งกว่าอาจารย์เสียด้วยซ้ำ จนกระทั่งอาจารย์ชักชวนให้เป็นอาจารย์ช่วยสอนอยู่ในสำนัก แต่พระองค์ท่านก็ยังไม่พอใจไม่พอพระทัย เพราะความปรารถนาไม่ได้อยู่ที่เพียงแค่ภูมิของอาจารย์ทั้งสองนั้นเท่านั้น ความปรารถนาอยู่ที่การตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภายหลังจึงได้ลาออกจากสำนักของอาจารย์ทั้งสอง เสด็จไปบำเพ็ญเพียรอยู่โดยลำพังพระองค์เอง ตอนนี้ไม่ได้ไปเรียนอยู่ในสำนักของใครทั้งสิ้น เพียงแต่ยกลัทธิการปฏิบัติของพวกนักปฏิบัติ ในสมัยนั้นมาทดลอง ด้วยวิธีการบำเพ็ญทุกขกิริยาทรมานตนด้วยประการต่างๆ แต่ทำจนสุดกำลังแล้วตลอดเวลา6 ปี ก็ไม่มีท่าทีว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า อดข้าวก็ทำให้พระวรกายซูบผอมลงไปยังเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก กลั้นลมหายใจก็มีแต่จะทำให้ใจมันขาดสิ้นชีวิตอินทรีย์ แตกสลาย ไม่มีทางที่จะให้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เมื่อพระองค์ทดสอบดูทุกวิธีการแล้วไม่มีทาง จึงมาหวนที่จะทรงเลิกละการบำเพ็ญทุกขกิริยานั้นเสีย แต่ว่าก่อนอื่นต้องแสวงหาพระกยาหาร มาเสวยพอบำรุงพระวรกายให้มีกำลัง บังเอิญวันนั้นนางสุชาดา ได้น้อมนำข้าวมธุปายาส ไปถวายในขณะที่พระองค์ประทับนั่งอยู่ใต้ต้นโพ พอนางสุชาดามองเห็นเข้าก็ดีอกดีใจ โดยคิดว่าทุกครั้งที่เรามาสังเวยเทวดานี่ <coughs> เอาของไปวางไว้ก็ไม่เห็นเทวดามาเสวย แล้วก็มองไม่เห็นเทวดาด้วย วันนี้เราช่างโชคดีจริงๆ พอน้อมเข้ามาทุปายาต เข้ามาภายใต้ ปริมณฑลของร่มโพเนี่ย เทวดามาประทับนั่งคอยอยู่แล้ว ด้วยความดีอกดีใจก็นำข้าวมธุปายาสน้อมเข้าไปถวาย โดยสำคัญว่าเป็นเทวดา ทีนี้พอท่านชายสิทธัตถะรับข้าวมธุปายาสของนางสุชาดาแล้ว ก็มาทรงปั้นข้าวมธุปายาสเป็น49ก้อน แล้วก็เสวยรวดเดียวหมดทั้ง49ก้อน ทีนี้พอเสร็จแล้ว พระองค์ก็ปรารภที่จะไปอธิษฐานเสี่ยงบารมีพระเจ้าศาสดาเอกในโลกอย่างแท้จริง ขอให้ถาดทองคำจง ไหลทวนกระแสน้ำขึ้นไปเบื้องบน แล้วจึงค่อยจมลงไปในแม่น้ำ หากว่าจะไม่สำเร็จก็ให้ไหลไปตามกระแสน้ำแล้วจมลงไปในแม่น้ำ พออธิษฐานพระทัยแน่วแน่ ถาดทองคำ ไหลทวนกระแสน้ำขึ้นไปเบื้องบน แล้วจึงค่อยจมลงไปในแม่น้ำ